สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่YUICHANNEL นะครับผม วันนี้ต้องไปเปลี่ยนเสื้อมาเป็นสีน้ำเงินเลย เพราะว่าอะไร ไปดู Avatar 2มา ต้องให้มันตรงธีมสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะฮะ วันนี้ไม่ได้จะมา spoil หรือว่าอะไร มาพูดถึงความรู้สึกตัวเองที่ได้ดูหนังเรื่องนี้หลังจากที่รอมาประมาณ 12-13 ปีอะตั้งแต่ภาคแรกนะ Enter to the World Avatar ภาคหนึ่งอะภาคหนึ่งนี่ 2009 นะ แล้วตอนนี้ 2022 นะ อีกนิดนึง 2023 แล้วนะ 12-13 ปีนะครับทุกคนเรารอคอย Avatar 2มา พี่ยุ้ยรู้สึกว่าพี่ยุ้ยอยากไปดูในโรง IMAX อะไรแบบนี้เลยนะเว้ย เพราะฉันอยากซึมซับแบบความยิ่งใหญ่อลังการ เต็มตาตื่นใจอะไรแบบเนี้ยพี่ยุ้ยจะมี trick ดูหนังของพี่ยุ้ยนะคะ เวลาที่เกิดพี่ยุ้ยไปดูหนังคนเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะมีชั้น A B C D E อะไรแบบนี้ไล่ๆลงไปใช่ปะพี่ยุ้ยก็จะเลือกประมาณว่าให้ขอบของจอบนน่ะมันตรงกับสายตาเราที่สุด คือพี่ยุ้ยอยากให้พาโนรามาที่พี่ยุ้ยเห็นน่ะมันคือเท่ากับเลนส์ตาของเราเลยอ่ะเข้าใจปะคือมัน cap คือตาเรามองเห็นได้แค่ไหน เราก็จะเลือกที่นั่งให้มันพอดีกับเลนส์ที่ตาเราจะพอมองเห็นได้เหมือนเรามองให้เต็มจอ ให้มันเต็มตาเราไปเลย แล้วลำดับที่พี่ยุ้ยจะเลือกก็คืออยู่ตรงแถวตรงกลางเลย พี่ยุ้ยจะชอบอยู่ตรงกลางไม่ก็เหลื่อมๆมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอวตารรอบเนี้ยพี่ยุ้ยไปกับคุณแม่บังเกิดเกล้าของพี่ยุ้ยเองนะคะพี่ยุ้ยก็เลยต้องเลือกที่ที่มันแบบอยู่ข้างๆริมๆหน่อยเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวหนังมันจะยาว จะมีอาการปวดฉี่ปวดปัสสาวะอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบจะได้ลุกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ยุ้ยก็เลยเลือกที่ประมาณลำดับที่3ที่4คือโฟกัสเรามันก็จะเบี่ยงมาหน่อยละเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับเราจะอยู่ตรงขอบๆตรงนี้ แต่ว่าพี่ยุ้ยก็ไม่ซีครับผมเพราะว่าความสบายใจของคุณแม่ต้องมาที่หนึ่งเสมอ เพราะเราเป็นคนที่แบบแม่อยากได้อะไรแม่อยากจะอะไรก็จะตามใจนะไม่เคยขัดยกเว้นแต่แบบคุณแม่ไม่ได้จริงๆอันนั้นพี่ยุ้ยถึงจะขัดถ้าเกิดอะไรเรื่องอะไรพี่ยุ้ยไม่เคยขัดคุณแม่เลยไม่เคยขัดแม่เลยสักครั้งเดียวด้วยความเตรียมตัวของเรานะครับเราก็กลัวแบบ3ชั่วโมงกว่าเนาะหิวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าน้ำเปล่า2ขวดลิปตัน2แก้วสาหร่าย2ห่อป๊อปคอร์นอีก2 เหมือนกินกะไปอยู่สัก5-6ชั่วโมงพี่ไปดูรอบบ่าย2ใช่ไหมประมาณบ่าย 2:15พี่ก็จะไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มานั่งดูเนื้อเรื่องอ่ะพี่ไม่อยาก spoil เลยนะครับอยากให้น้องๆได้ไปดูเองแต่เอาเป็นว่าพี่จะพูดถึง feeling ของพี่ยุ้ยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะตอนที่ดูตั้งแต่ซีนแรกจนถึงซีนสุดท้ายของเรื่องอ่ะ มันปิ่มมันอิ่มเอมมันบอกไม่ถูกอ่ะแต่ในความรู้สึกตอนนั้นอ่ะในระยะเวลา3ชั่วโมงกว่ามันมีทั้งความตื่นเต้นระทึกใจไม่มีซีนที่น่าเบื่อเลยสักซีนเดียวอันนี้พี่ยุ้ยพูดตามตรงพี่ยุ้ยไปดูหนังมาเยอะมากนะครับหนังที่มันสนุกจนแบบเราแบบตื่นเต้นอะไรมันก็มีแต่ซีนน่าเบื่อมันก็มีแต่หนัง Avatar 2อ่ะมันไม่มีซีนน่าเบื่อเลยอ่ะแต่ว่ามันอาจจะมีความแฟนตาซีมากๆ The Way of Water ทุกคนมันก็จะมีซีนในน้ำซีนแหวกว่ายซีนที่เห็นสัตว์ทะเลเราแบบไปเจอสัตว์ใต้น้ำที่เราไม่เคยเห็นในเผ่าของคนป่าในภาคแรกนะครับผมอันนี้คือเป็นเผ่าของคนที่อยู่กับทะเลอ่ะ แล้วมันแบบ มันตึงตาตึงใจเหลือเกินมันคุ้มกับการรอคอย12ปี13ปีที่ผ่านมาเลยจริงๆเจมส์คาเมรอนอ่ะที่เขากำกับเรื่องนี้ เขาให้เหตุผลว่าความยาวของหนังอะมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ แต่เขาอยากให้เราอะซึมซับแล้วก็เห็นหนังได้แบบครบองค์ประกอบที่สุด ความแฟนตาซีคืออัดแน่นที่สุด แล้วก็ใส่จิตวิญญาณเขาไปในหนังได้มากที่สุดอะเจมส์คาเมรอนเขากำกับไททานิกนะเว้ย เข้าใจ feel ไหมไททานิกก็ไม่ใช่ว่าจะสั้นๆนะ ใครเคยดูไททานิกนะ มันจะยาวมากเลยนะหนังอะเออแจ็คกับโรสเข้าใจปะเออนั่นแหละ คือเจมส์คาเมรอนอะสุดโต่งเป็นผู้กำกับที่ต้องการความ perfect ความเนี้ยบทุกอย่างต้องทำให้ได้ตามที่เขาคิดไว้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอะเหมือนคนในบริษัทอะเป็นประธานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาบอกให้เจมส์คาเมรอนอะตัดฉากให้มันเหลือแค่แบบ2ชั่วโมงนิดๆหรือไม่เกิน3ชั่วโมงอะเจมส์คาเมรอนเขาบอกไม่ต้องมายุ่ง <laughs> เข้าใจ feel ของคนที่แบบเขาทำหนังไหมพี่ยุ้ยก็เคยแบบตัดคลิปนะ แล้วบางทีมันตัดฉากอะไรออกไปไม่ได้เลยมันสำคัญไปหมดเลยอะพี่ยุ้ยเข้าใจว่าเจมส์คาเมรอนเขาแบบมันตัดอะไรไปได้ล่ะมันไม่มีอะไรที่จะตัดได้เลยมันสำคัญหมด แล้วเราอยากให้ฉากทุกฉากที่เราทำเนี่ยไปถึงคนดูให้ได้เต็มที่ที่สุดอะหนังอะตอนแรกอะเขาสร้างภาคแรกมาใช่ไหมมันก็ยาวยาว2ชั่วโมงกว่า ผู้มีอำนาจในบริษัทเนี่ยเขาอยากจะตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้อะไรเงี้ยเจมส์คาเมรอนเขาก็บอกเลยว่าเออมึงครับ กูเป็นคนสร้างไททานิกครับ แล้วก็ตึกที่มึงยืนกับกูอยู่เนี่ยก็คือเงินจากไททานิกเหมือนกัน เอออะไรประมาณเนี้ย กูเป็นคนที่ทำให้มันมี value ขึ้นมา หนังที่กูทำเนี่ยมีมูลค่าอยู่แล้ว มึงไม่ต้องกลัวอะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็แบบมั่น เออ เจมส์คาเมรอนแม่งมั่นจริง แล้วก็หนัง3ชั่วโมงกว่าไม่ได้มีใครจะไปดูได้ง่ายๆหรอกนะ ไม่มีประธานบริษัทคนไหนให้หนัง3ชั่วโมงกว่าเนี่ยผ่านเข้าไปในถึงแบบบล็อกบัสเตอร์หรอกทุกคนเข้าใจปะแต่เจมส์คาเมรอนเขาทำได้นะครับ ก็ต้องชื่นชมผู้กำกับคนนี้จริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่เคยมีหนังเรื่องไหนที่ทำให้พี่ยุ้ยร้องไห้ได้ถึง3รอบ ไม่รู้กูร้องอะไรเหมือนกันแต่กูรู้สึกแบบอินชิบหายเลยอะเออกูแบบ มัน แล้วก็เข้าใจไหมคนมันเยอะอะเพราะว่าเยอะหมดเลยครับ แถวพี่ยุ้ยคือติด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 กันนั่งเรียงกันเต็มที่เลย แล้วพี่ก็ กระซิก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  กระซิกไป3รอบร้องไห้ แล้วก็แบบโอ้โหแมสเมิร์ดเปื้อนไปหมดเราอินเนาะเวลามันมีฉากดราม่าอะไรขึ้นมา พอเราอินมากๆเราก็เสียน้ำตาได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันทำให้เราเข้าถึงพี่ยุ้ยอยากจะพูดตามตรงว่ามันคุ้มค่าจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูไปใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณ3ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน5ชั่วโมงแต่ทุกคนไปดูเถอะครับ จริง ๆ อันนี้คืออยากแนะนำให้ไปดูเลยเพราะว่ามันอาจจะมีหนังแบบนี้เข้ามาอีกแหละ แต่เราไม่รู้ว่าใครจะได้สร้างอะไรแบบนี้ให้เราดูอีกอะคือถ้าเราไม่ได้ไปดูในโรงภาพยนตร์อะมันไม่ได้เห็นแบบจอใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆแล้วนะเว้ยเราต้องมานั่งดูในสมาร์ททีวีเราจะต้องมานั่งดูในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ฟินเอาจริงไปดูครับผมไปดูเลยเรื่องนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Avatar 2นะครับมันเป็น feeling มันเป็น feel มันเป็น feel พี่ยุ้ยก็อยากจะมานั่นแหละเล่า feel ให้ฟังแค่นั้นแหละสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีโฆษณาอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าน่าจะตัดยาวเลยล่อมาเกือบ15 นาทีแล้ว แต่โฆษณาจะไปอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ไปหาตำกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย ร้านจูนเครื่องสำอางสนับสนุนเช่นเคยครับ
Enchanting. I pray in my heart that this dream never ends. I see me through your Eyes, breathing new life, flying high.